สวัสดีค่ะ ดิฉันแม่แดง หรือนางบุญธรรม ประดิษฐ์เดช อยู่บ้านท่าลี่เด้อค่ะ อ่า บ้านเลขที่สองร้อยสามสิบ หมู่สี่ ตำบลท่าลี่ อำเภอกุมภวาปี ของเรานี่เป็นวิสาหกิจเกษตรผสมผสานบ้านท่าลี่ มีสมาชิก สี่สิบ รายค่ะ แต่ว่าเป็นหยังคือได้มาปลูกปทุมมา อ่า เพราะว่าของแม่แดงนี่เป็นเครือข่ายของราชภัฏ เป็นโครงการนำร่องก่อนแหมค่ะ ทีนี้ทางกลุ่มเลยสนใจว่าอยากปลูกเฮ็ดเป็นไม้กระถางได้บ่ แม่แดงมาถามเราก็เลยว่าได้อยู่ค่ะ ให้ทางราชภัฏเพิ่นสนับสนุน เพราะว่าถ้าเป็นไม้กระถางเราสามารถสิเคลื่อนย้าย ไปขายนำตลาดหรือนำตลาดนัด หรือนำจังหวัด หรือว่าเพิ่นจัดงานต่างต่าง ก็ได้เป็นรายได้เพิ่มของ อ่า วิสาหกิจค่ะ แต่ว่าตอนนี้วิสาหกิจเรามีรายได้บ่ มีค่ะ แต่ว่ามันบ่มีหน้าฝน แต่ว่าช่วง ช่วง ช่วงที่มันได้หน้าฝนนี่คือเป็นดอกปทุมมาค่ะ แต่ว่าประธานนำร่องไปสองปีแล้วค่ะ สมาชิกกลุ่มก็เลยสนใจ ก็เลยขอ ขอทาง อ่า ผู้เพิ่นสนับสนุนคือทาง อ่า ราชภัฏอุดรว่าสมาชิกต้องการเฮ็ดเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้บ่อาจารย์ ทาง มอราชภัฏเพิ่นก็เลยว่า รับโครงการไว้แล้วก็ค่อยมาปรึกษาหารือกันกับกลุ่มอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็สิลงมาพ้อกลุ่มค่ะ ทีนี้ถ้าเราปลูกแบบนี้ถามว่าดีบ่ ดีค่ะ แต่ว่าบางอันปนนี่คุณยายก็ได้ปักป้ายไว้เด้อค่ะ มันก็สิเป็นการดู ดูแลยากแหน่จักหน่อย พอฮอดหน้าฝนมามันก็จะมีโรคค่ะ ถ้าเราปลูกลงดิน แต่กลุ่มเพิ่นสนใจก็เลยแนะนำว่า อ่า เดี๋ยวคุยกับอาจารย์ราชภัฏให้แล้วก็เฮ็ดเป็นไม้ดอก ไม้กระถาง มันจะง่ายกว่าค่ะ สิบ่มีศัตรู และบริเวณเรานี่มันเป็นป่าอ้อยค่ะ เนี่ย นี่ศูนย์เรียนรู้เรานี่มันเป็นป่าอ้อย มันก็สิมีโรคมาแทรกแซงแหน่จะดูแลยากค่ะ ปัญหาเวลาเราลงแปลงค่ะก็สิมี ก็สิมีปัญหานำโรคอยู่ค่ะ โรค แล้วก็เป็นใบสนิมอ่ะ เป็นใบสนิมอยู่ค่ะ เป็นใบสนิมอยู่ ก็เลยแนะนำไอ้สมาชิกกลุ่มว่าลองปรึกษากับอาจารย์ราชภัฏเบิ่งว่าเราเฮ็ดไม้ดอก ไม้ ไม้กระถางนี่ใส่ถุงสิดีบ่ มันก็จะน่าจะดีกว่านี้ค่ะ แต่อันนี้ก็สิหมดดอกละ น่าจะดีกว่านี้ เพราะว่ามันจะรักษาง่าย สำหรับของแม่แดงปลูกอยู่บ่ถึงงานค่ะนี่ แต่ก็โอเคอยู่เป็นรายได้ รายได้ดีอยู่ค่ะ แต่ว่าอยากให้กลุ่มหรือว่าสมาชิกทุกท่านที่บ่มีเนื้อที่บ่มีหม้องปลูก เพิ่นก็จะเพิ่มรายได้การปลูกถุง แล้วก็ดูแลง่าย แล้วก็จำหน่ายง่าย ก็สิเป็นยอดเพิ่มขึ้นมาของกลุ่มแหมค่ะ ของกลุ่มวิสาหกิจแหมค่ะ ของกลุ่ม อ่า วิสาหกิจเกษตรผสมผสานบ้านท่าลี่ค่ะ อยู่นี่ปลูกอยู่สี่อย่างค่ะ ก็สิมีแดงชาโด มีขาวล้านนา แล้วก็จะมีแม่โจ้อิมเพรส แล้วก็จะมีสตาร์ยูนิเวิร์ส สี่สายพันธุ์ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยแนะนำให้กลุ่มว่าลองปลูกเป็นไม้กระถางดีกว่าจะดูแลง่ายสำหรับกลุ่มที่ว่าบ่มีเวลาแล้วก็อยากปลูกนำกัน อ่า บ่มี บ่มีหม้องปลูกก็ปลูกอยู่บ้านได้ค่ะ